การเตรียมตัวก่อนมารับบริจาคโลหิตนะคะ ให้ปฏิบัติตามหลัก 3 พ 3 ง ค่ะ พ ที่ 1 พักผ่อนพอ คือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอตามรอบการนอนหลับของแต่ละบุคคลนะคะ โดยไม่ควรต่ำกว่า 5 ชั่วโมงค่ะ พ ที่ 2 ร่างกายพร้อม คือต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ไม่เจ็บไข้ ไม่ป่วย หรือมีอาการท้องเสียในช่วง 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ พ ที่ 3 เพิ่มดื่มน้ำ คือการดื่มน้ำก่อนรับบริจาคโลหิตปริมาณ 350 มิลลิลิตร เพื่อทดแทนเลือดที่จะเสียไปค่ะ และ 3 ง ที่ต้องปฏิบัติก่อนมารับบริจาคโลหิตคือ 1. งดสูบบุหรี่ก่อนบริจาคโลหิต 1 ชั่วโมง 2. งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 24 ชั่วโมง และ 3. งดอาหารที่มีไขมันสูง แต่ให้รับประทานอาหารตามมื้ออาหารปกติค่ะ จำง่ายๆ นะคะ การเตรียมตัวก่อนรับบริจาคโลหิต ให้ยึดหลัก 3 พ 3 ง พักผ่อนพอ ร่างกายพร้อม เพิ่มดื่มน้ำ และงดสูบ งดเมา งดมัน แล้วมาเจอกันที่ห้องบริจาคโลหิต โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ